สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะมาพบพ้องกับหน้านะคะมื้อนี้เรามีภารกิจส่งมอบรถรุ่น M Series ก็คือ M Series รุ่นใหม่ของประเทศไทยก็ว่าได้เป็นรถรุ่น M7508 เป็นคันที่ 9 ของโลก และเป็นคันที่ 2 ของฮจกคูโบต้าปิติแทรกเตอร์ของเรา ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปชมบรรยากาศการส่งมอบของทางร้านด้วยค่ะ ไปกันเลย อาจารย์ตอนนี้กะขบวนเรากำลังเริ่มออกเดินทางไปบ้านลูกค้าแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเซลหน้าสิพาไปเบิ้ง อ่านบรรยากาศตอนขบวนกำลังแห่ด้วยจ้า ค่ะตอนนี้ขบวนแห่รถกะเดินทางมาฮอดเฮือนลูกค้าแล้วเด้อค่ะ จ้าเรามาเบิ้งบรรยากาศการส่งมอบรถ ค่ะตอนนี้กะไอ ช่างผู้ชำนาญการกำลังเอารถลง แล้วก็เดินทางเข้าบ้านลูกค้าเพื่อส่งมอบ ในลำดับต่อไปค่ะ จ้าขบวนแห่ส่งมอบรถรุ่น M ของเฮากะเสร็จสมบูรณ์แล้วเป็นที่เรียบร้อยเฮากะมาฟังความรู้สึกของลูกค้าที่ได้เป็นเจ้าของรถรุ่น M Series คันที่ 9 ของโลก ว่าลูกค้ารู้สึกจังใดจ้า จ้า ตอนนี้เฮาก็อยู่กับคุณลูกค้าของเฮาเนาะอันมื้อนี้หนูขอสอบถามความรู้สึกของเฮาแหน่ว่าเฮาได้รถคันเนี้ยเฮารู้สึกจังใด
ครับก็ดีใจแหละครับที่ ได้ออกอีกขั้นหนึ่งของคูโบต้าครับ
แล้วก็เฮาเป็นคันที่ 9 ของโลกเนาะเฮาตื่นเต้นบ่
ครับผมครับตื่นเต้นครับ
แล้วอันการส่งมอบของเฮานี่เป็นจังใด
ครับการส่งมอบก็ยิ่งใหญ่อลังการหมดครับ
จ้าอ่านที่เซลลิต้าเพิ่นถืออยู่นี่ก็คือกล่อง box set โดยเฉพาะของ M Series ของเฮาว่าข้างในมีอีหยังแน่ แชะ พิเศษสุดก็จะเป็น เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อยีนเนาะ Unlimited อันเฮากะมาให้ลูกค้าลองใส่เบิ่งเนาะว่ามันจะพิเศษมองใด พิเศษตรงนี้นะคะก็จะเป็น สกรีน 009 M Series 009 of the world โดยเฉพาะของรุ่น M Series ต่อมาในกล่อง box set กสิมีคูปองแทนเงินสดมูลค่า 1,000 บาทจำนวน 5 ใบ ที่ลูกค้าสามารถนำไปซื้ออะไหล่แท้ น้ำมันเครื่อง และก็น้ำมันไฮดรอลิกได้ กสิมีพวงกุญแจปอกกุญแจ ตรงพวงกุญแจสิสลัก serial number ตามรถของลูกค้า ที่มีชิ้นเดียวในโลกด้วยจ้า ยังบ่หมดเพียงเท่านี้ยังมีบัตร gift card ของโลตัสมูลค่า 1,000 บาท ลำโพงบลูทูธ อะแดปเตอร์พร้อมสายชาร์จที่สามารถเสียบชาร์จได้ที่กล่องอุปกรณ์ ด้านหลังของเบาะรถ และสุดท้ายนี้สิเป็นบัตรแสดงความยินดี ที่ทางคูโบต้ามอบให้กับลูกค้า จ้า จ้า สุดท้ายนี้กะฝากกดหัวใจกดติดตามของเพจคูโบต้าปิติแทรกเตอร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นา แล้วก็เซลลิต้าด้วยนะคะ จ้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าของคูโบต้า สามารถโทรเข้ามาที่ 042-776993 เป็นเบอร์หลักของร้านหจกคูโบต้าปิติแทรกเตอร์นะคะ และวันนี้นาแล้วก็เซลลิต้าแล้วก็คุณลูกค้าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย